ไอ้ถ่ายรูปหื้อได้ก่อ ถ่ายกล้องได้ก่อ ไอโฟนถ่ายจ้างก่อ จ้างก่อ จ้าง ก็มา มาขึ้นอ่ะ
โอ้ ถ้าขึ้นยอดดอยได้ครับ
ขึ้นไปอยู่อันบนเสาน่ะ ต้นน่ะ อ๋อ คือเสาต้นน่ะ ขึ้นไปปีนขึ้นไปได้ก่อ
จะบ่ได้ครับ
ไม่ได้ มันจะได้หันองศาทั่วๆ กั๋นหมดอ่ะ ได้ก่อ
บ่ได้ครับ
ขึ้น ขอจะอิงบ่ได้ก็บ่ได้ เอ้ย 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 เอ้า
ระหว่างเดินทางนะครับ มาเจอร้านลาบนะครับ
เมืองไทยสินเชื่อเงินด่วน เฮาเข้าอันนี้ก่อนเลยบ่
อย่างคิงจะไปกู้อ่ะ
เออ มันติด
ไปเลย
มันติดกั๋นร้านลาบขมห้วยปูเนี่ย
คิงไปกู้อ่ะ
กู้ก่อนดีกว่าก้า ไป
ไป ให้ป้าคิงไปส่งไป
ครับผม ระหว่างตางนะครับ อันนี้ผมก็ได้เข้ามาแวะกิ๋นนะครับ ร้านลาบขมห้วยปู ร้านนี้นะครับ มีจื้อเสียงของอำเภอปายเลยครับ ไป เฮาไปจิมกั๋นเลยครับ ว่าลำแต๊ลำเล่น
ลำแต๊ครับ ร้านลาบห้วยปู สมคำล่ำลือครับ นี่ครับ
ลำยังบ่กิ๋นหื้อหมดครับ กิ๋นหื้อหมดเลยครับ เอาใส่กระเป๋าเตียวปิ๊กเลยครับ
คิงยังบ่ใส่ มา เอาเสื้อมา ให้ใส่เสื้อคิงบอก
ครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ตี้ผ่านไปผ่านมา มาลองแวะจิมแวะกิ๋นกั๋นตวยเน่อครับ ลำสมคำล่ำลือแต๊ครับ ร้านลาบขมห้วยปูครับ ไป เดินทางต่อ
คิงจ่ายตังค์อ่ะ
โอ้ ยังเลย หลังจากกิ๋นลาบเสร็จมานี่เลยครับ ร้านเครื่องดื่มชากาแฟ มาเลยฮะ ใช้มานี่เลย มาใกล้ๆ ป้อนี่ ชามะนาวครับ หนึ่งแก้ว ร้านเรื่องราวบรรยากาศน่านั่งขนาดครับ ลุงชัยเอาหยัง เอาหยังจะได้สั่งไป
ชาเย็นก็ได้
อ๋อ ชาเย็น ไม่ใส่น้ำแข็ง ต่อ
ชาเย็นบ่ใส่น้ำแข็ง ปุ๊บ ใส่ คิงฟังจื้อมันกะ
เดี๋ยวจะเป๋นหวัด ผมเป๋นห่วงเรื่องสุขภาพ เออ ลุง ขี้มูกลุงจะย้อย
เออ จังไง
ใส่แต่น้ำแข็งอย่างเดียวเลยครับ ชาเย็นบ่เอาละ
อะ กิ๋นก่อน น้ำมันหักเดียวละ ไอ้บุก
ยังไงก็บ่
ได้ยินสั่งหยัง
ผมสั่งมาแล้วครับ ชามะนาว
มะนาวบ่ต้องใส่มัน เอาก็ชาก็ปอ
เจ็บแล้วเนาะ คิงอู้ได้ยังไง เจ็บขนาดเลย เอ๊ะ จิ๊ดจิ๊ด ชื่นใจขนาดครับ สำหรับท่านใดนะครับ ตี้เข้ามาแอ่วปาย จะไปลืมมาแวะอุดหนุนซื้อกิ๋นกั๋นนะครับ บรรยากาศดี รสชาติอร่อยฮะ มาครับผม มาแล้วนะครับ ต๋อนนี้ผมอยู่ใจ๋ก๋างเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว มาถึงแล้ว และจุดๆ นี้นะครับ ก็คือใบหยกชาเล่ บริการที่พักและอาหารเครื่องดื่มครับผม ป่ะ เอาไปดู ตี้พักบ่ใจ้ตี้นี่
ตี้ไหน
สระบุรีปุ้น เปิ้นเฮาไปพักสระบุรี แล้ว 5 โมงเกิ่ง เฮาปิ๊กมาโล่นเหใหม่ ป่ะ
คิงแมนตี้นี่แม่ฮ่องสอน
เออ
แล้วคิงจะหื้อไปพักสระบุรี
ก็เจ้าของเปิ้นว่าอั้น ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปพักสระบุรีปุ้น ไป ครับผม และวันนี้นะครับ เฮาก็จะปาทุกท่านมาดูบรรยากาศของร้านอาหารครับ ใบหยกชาเล่ วันนี้ผมจะรับประทานอาหารเช้าตรงนี้ครับ กับทีมงานครับ ร้านนี้นะครับจะเป็นเมนูของอาหารเหนือ อาหารพื้นเมืองนะครับ นี่เป็นเมนูลาบติดแอร์ครับ มาดูบรรยากาศกัน มาดูหน้าตาของเมนูอาหารกันครับ ลาบติดแอร์ ครับผม และจุดๆ นี้นะครับ ก็เป็นจุดชมวิวของอำเภอปาย ระหว่างเขตเชื่อมต่อระหว่างปายกับปางมะผ้า
แม่นแล้วครับ
ครับผม ดูด้านหลังนะครับ ตังหลังเฮาว่างามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชมด้านบนนะ ดอยจิกจ้อง สถานตี้นี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านน่าจะยังบ่เกยขึ้นไป เดี๋ยวผมจะไปเก็บบรรยากาศหื้อทุกท่านได้ผ่อได้กอยกั๋นครับว่าสถานตี้นี้สุดยอดมอกใด งามมอกใดครับ ไป ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ไปเลย นะครับ สถานตี้นี้เดินทางจากจุดชมวิวกิ่วลมนะครับ เดินทางเข้ามา 5 กิโลเมตรครับ โอ้ ผมบอกได้เลยว่า Amazing สำหรับหลายๆ คน ผมเชื่อว่าบ่น่าจะมีหื้อหันนะครับ ว่าความสวยสดงดงามนะครับ ตังด้านบนนะครับ บ่ก๊านใผเลย สำหรับตี้จุดๆ นี้นะครับ สำหรับจุดๆ นี้ ปิดเปิด ครับผม และจุดๆ นี้นะครับ ก็คือดอยจิกจ้อง ผ่อตังลุ่มเลยครับ มีแต่เมฆ บ่หันอะหยังสักอย่างเลยครับ โอ้ อะหยังบ่ล้ำบ่เหลือนะ ตังลุ่มนะ Amazing แต๊ๆ และนี่ก็เป๋นบรรยากาศของดอยจิกจ้อง เป๋นเขตเชื่อมต่อระหว่างปายกับปางมะผ้าครับ สถานตี้แอ่วของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแหมตี้นึ่ง ถ้าผมบ่บอกสงสัยบ่มีใผฮู้ว่าจุดๆ นี้อยู่ตี้ไหน แต่วันนี้เสมมาบอกแล้วนะครับ สำหรับหนาวนี้ ใผตี้ยังบ่มีแผนจะไปแอ่วตี้ไหน อยากจะฮับลมหนาวตี้ไหน ผมแนะนำหื้อมาตี้นี่นะครับ ดอยจิกจ้องนะครับ เพียงท่านจอดรถอยู่ตี้จุดชมวิวกิ่วลม รถของเจ้าหน้าที่เปิ้นนะครับ จะนำพาท่านนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ขึ้นมาด้านบนครับ มาแอ่ว ค่าบริการนะครับ บ่แปงต่อท่านนะครับ น่าจะบ่เกิน 20 บาท ระยะทางจากจุดชมวิวกิ่วลมนะครับ ขึ้นมาด้านบนเพียง 5 กิโลเต้าอั้นนะครับ มาดูบรรยากาศไปพร้อมๆ กั๋นครับ ว่าสุดยอดอลังการมอกใดครับ และนี่ก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โอ้ แล้วใผเอางัวมาขี้นี่เนี่ย หาเหยียบย่ำเขาใส่ละ อันนี้วัยรุ่นตี้ไหนครับ ปายครับ วัยดีวัยรุ่นปาย สวัสดีครับ โอ้ มาสวัสดี จับมือหน่อย โอ้ ยินดีเลย ยินดี รู้จักไหมใคร
รู้จักครับ
ใครครับ
FC ครับ
FC โอ้ย ดีใจเลยครับผม แล้วมาเนี่ยอย่างกั๋น
มาแอ่ว มาชมวิวครับ
โอ้ มาส่งก่อนเหรอ
มาชมวิว
ชมวิว
อ๋อ ชมวิว
ชมดอย
ก็นึกว่ามาส่งวิว เฮ้ย วัยรุ่น โอเค ครับ ครับผม อันนี้ก็ยินดีเลย โอ้ นี่เป๋นสถานตี้ท่องเที่ยวเลย ตี้นี่เลย อันนี้เป๋นคนตี้นี่เลยก่อ
ครับ แม่นครับ คนปายนะครับ
คนปายเลย
ครับ
โอ้ แล้วเตียวขึ้นมากะ
ครับ แม่นครับ
เตียวจากตังลุ่มเลยกะ
ครับ
โอ้ย สุดยอดเลยครับผม เก่งเนอะเตียวเต๊อะ
ครับ
ห้ามไปเตียวแหละ
<laughs>
5 กิโลก่อน ไผว่าสักเตื้อ ครับผม ตอนนี้ก็แวะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวกั๋นครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ ตำบลแม่นาเติงครับ ร้านนะครับ ก่อนถึง อบต. แม่นาเติงครับ รสชาติดีมากเลย